ผมอยู่ช่องพีจุกจิกครับ ไป EP เท่าไหร่ก็ไม่รู้เลยคนดู เฮ้ยไม่ไหวรถน้องสมบัติเฮ้ยไม่รู้ว่าจะไหวไหมนะคนดู ขี่ไปครับผม ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นผมว่าถ้ามันจะพังให้มันไปพังที่เขาศกเลย ถ้าพังแถวนี้คือจบเลย ถ้าพังแถวนี้คือจบเลย มันจะเล่นแบบได้บางช่วงนะเนี่ยดังไหม ดังเหมือนสปริงวาล์วอ่ะเหมือนวาล์วอ่ะแต่ว่ามันดังโซ่เราลิ้นอ่ะคนดู เหมือนโซ่เราลิ้นตึงอ่ะพอเราบิดปุ๊บมันก็หายพอเราผ่อนปุ๊บมันก็ดังไม่รู้นะเป็นเพราะอะไรนะ ผมแค่เดาๆงั้นนะคนดู แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ ผมแค่เดาๆไปแบบนั้นนะ รถมันสมบูรณ์อยู่แล้วนี่เป็นเพราะอะไรล่ะ เมื่อกี้นั่งขี่ก็145นะครับนะ นี่มันเป็นเฉพาะเกียร์4อย่างเดียวเนี่ย ไม่เป็นเพราะอะไรนะครับนะ เนี่ยคุณดูพอเสียงพอเราขี่เรื่อยๆ เสียงในเครื่องมันเบาแล้ว มันเบาแล้วนะ มันก็เริ่มบิดได้ปกติแล้ว แปลกเว้ยอะไรวะเนี่ย เนี่ยผมก็เลยต้องทะนุถนอมขับเรื่อยๆดีกว่าครับผม บิดเป็นบางครั้งอะ บิดเป็นบางครั้งครับผม ขับ80 100 80 100อันนี้พอครับ ไปเรื่อยครับผมมาดู คันเร่งมันค้างอยู่ในมือกันดู มือก็อะไร หลุดแล้ว โอ้โห ดูหลังให้ดูนะ ไหวหรือเปล่านะ ไม่ขออะไรมากขอให้ถึงเขาสุกนี่ก็ดู พังไม่ได้นะเดี๋ยวเสียชื่อ <laughs> พอดีว่าผมโม้มาเยอะ <laughs> พังไม่ได้นะ ตอนนี้เราก็มาถึงไหนก็ไม่รู้นะคุณดู มาแค่ไม่กี่กิโลเองนะครับ ตรงนี้หลุมเยอะนะต้องระวัง ไป ต้องระวังนะหลุมมันเยอะ มันดังหน้ากากคนดู ดังหน้ากาก หน้าเครื่องดังนะ โอ้ยหลุมโคตรเยอะมากเลยคนดูหลุมอ่ะ จะขับเร็วไม่ได้นะทางนี้หลุมโคตรเยอะนะ ทางนี้ก็ทางที่จะไปสุราษฎร์นะคนดูเนี่ยทางนี้ ทางที่จะไปสุราษฎร์แต่ว่าไม่รู้ว่าต้องอ้อมทางไหนนะครับนะ ก็ตรงนี้หลุมเยอะ หลุมเยอะมากเลย นี่ก็กระจุกกระจายแล้วอยู่หน้าสุดก็มีปาเช่ดีเจแล้วก็ผมนะครับนะ หลุมเคยเยอะอะบอกเลย โอ้โห โอ้โหทางเขาเพิ่งทำใหม่นะใช่ไหม ทางเขาเพิ่งทำใหม่นะครับคนดู ก็ตอนนี้ยังไม่มีใครตามมาเลยนะ เพราะถนนแบบนี้ไงเขาก็เลยขับเรื่อยๆกันนะครับ สักระยะหนึ่งแล้วคนดูก็ยังเจอคน ยังเจอแบบว่าถนนเพิ่งสร้างยังไม่เสร็จนะ สร้างแบบยาวมากเลยเส้นนี้ ยังไม่เจอเลยคนดู โอเคได้ เรื่อยๆนะครับนะ ดูฟังเสียงเสียงมันก็แน่นเหมือนเดิมอะไรก็แน่นเหมือนเดิม มันดังนี่มันดังตรงนี้กับ ฝาครอบวาล์วมันจะดัง นะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันอะแต่ว่าตัวนี้นะมันย้อยแบบเต็มฐานเลยอะ <laughs> แล้วมันซึมแล้วก็หยดออกมาคนดู บอกเลยโคตรร้อนคนดูโคตรร้อนสุดๆเลย นะครับเนี่ยมือออกมาแล้วนี่ก็ นางก็แปะให้เจ็บข้อมือนะครับนะ เนี่ยแต่คนจะถามว่าทำไมไม่พานางไปทำไมเที่ยวคนเดียวผมไม่ใช่มาเที่ยวผมก็มาถ่าย YouTube ของผมนะ ตามจริงผมก็จะพานางมานั่นแหละ มันขึ้นไม่ได้ถ้าฟีโน่พาขึ้นได้ครับนะ เนี่ยในการถ่าย YouTube เนี่ยมันก็เป็นความชอบของผมสิ่งหนึ่ง มันก็เป็นงานการเหมือนกันครับแต่ว่ามันยังไม่ได้ตังค์แค่นั้นเองเราไม่ได้หวังตังค์ครับเราหวังสปอนเซอร์เข้าอย่างเดียวครับนะนี่ อ๋อจอดปั๊มเนี่ย โอเคคนดูสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับนะใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ถึง 2,000 ติดตามด้วยนะครับ ก็ไม่ว่ามาจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายต้องไปลาดู ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับน่าจะ ไหลพี่อะผมบอกเลยไหลพี่ครับครับสวัสดีครับ
ยายามมามากพอและตอนนี้กูเหนื่อยล้านั่งดูกราฟบนหน้าจอกูกลับไปท้อไม่ได้แล้วมีคนข้างหลังยังนั่งรอ People behind คือรักแท้พ่อแม่ดูกูอยู่นอกจอกูบอกตัวเองอย่ายอมแพ้